สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องนะคะ การปฏิบัติตนต่อบุคคลในครอบครัวนะคะ เด็กๆจะได้รู้ว่าเราต้องปฏิบัติตนอย่างไรกับบุคคลในครอบครัวของเรานะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะนะคะ เด็กๆคะการปฏิบัติตนต่อบุคคลในครอบครัวนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ ข้อที่1เลยนะคะก็คือการเคารพพ่อแม่นะคะ ก็อย่างเช่นอะไรคะเด็กๆไม่ดื้อไม่ซนนะคะ ไม่พูดโกหกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆมาข้อที่2ค่ะก็คือการมีกิริยามารยาทที่ดีนะคะ ก็อย่างเช่น การสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ก่อนไปโรงเรียนหรือเมื่อเราเจอผู้ใหญ่นะคะ เราก็สวัสดีนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ เป็นอย่างไรคะ เราต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ไม่แกล้งเพื่อนนะคะ ต่อไปนะคะ ไปข้อที่5นะคะเด็กๆข้อที่4ก่อนนะคะข้อที่4ก็คือเรา ต้องนะคะช่วยงานบ้านต่างๆนะคะภายในบ้านของเรานะคะ ก็อย่างเช่น เก็บของเล่น เวลาเด็กๆเล่นเสร็จแล้วเด็กๆก็เก็บเองเลย ไม่ต้องทิ้งให้คุณพ่อคุณแม่มาเก็บให้นะคะ เพราะว่าเด็กๆก็ทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปมาข้อที่5เลยค่ะ ข้อที่5ก็คือเราต้องรู้จักแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ก็อย่างเช่น เวลาเล่นของเล่นเราก็ต้องแบ่งให้เพื่อนเพื่อนเล่นด้วย ไม่ใช่เล่นคนเดียวนะคะ จะสนุกไหมคะ ไม่สนุกนะคะ เราต้องแบ่งให้เพื่อนเล่นเล่นด้วยกันนะคะ สนุกสนานเลยนะคะ เด็กๆคะ วันนี้ครูนามีคำถามนะคะ มาให้เด็กๆค่ะ คำถามวันนี้นะคะก็คือ เด็กๆมีวิธีการปฏิบัติตนต่อบุคคลในครอบครัวของตัวเองอย่างไรนะคะ ให้เด็กเลือกทำคนละหนึ่งอย่าง แล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูนาดูนะคะ คุณนายกตัวอย่างให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็อย่างเช่น คุณแม่กำลังถือของมาจะเข้าบ้านแต่ของเยอะเต็มมือเลย เด็กๆก็สามารถไปช่วยคุณแม่คุณพ่อยกของมานะคะ เข้าบ้านหรือช่วยคุณพ่อรดน้ำดอกไม้ต้นไม้ที่บ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องนะคะ การปฏิบัติตนต่อบุคคลในครอบครัวไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมปฏิบัติตามเคารพพ่อแม่แล้วก็คนที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะ วันนี้ครูนาก็ขอลาเด็กๆทุกคนไปก่อน บ๊ายบายค่ะ